วันนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะครับ ของ Unit หนึ่งครับ Are you here on vacation? คุณอยู่ที่นี่มาแบบมาเที่ยวพักผ่อนหรือเปล่ามาอยู่พักผ่อนใช่ไหมนะครับ Are you here on vacation? นะครับ มาดูคำศัพท์ครับ ตัวแรก อันแรกชุดแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำนามเป็นนามนะครับ address address แปลว่าที่อยู่ครับ ที่อยู่ age อายุนะครับ credit card ก็คือบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ date of birth วันวันเดือนปีเกิดนะครับ elevator lift ครับ lift รู้จัก lift นะครับ email address ก็คือที่อยู่ทางอีเมลนะครับ festival ก็คืองานเทศกาลนะครับ first name ชื่อต้นครับ ชื่อของเรานี่แหละนะ first name form รูปแบบนะครับ แบบนั่นเอง hotel โรงแรมครับ key card key card ก็คือเป็นการ์ดที่เป็นคล้ายๆทำหน้าที่เป็นกุญแจเข้าห้องอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช้ลูกกุญแจแต่ใช้ key card แทนนะครับ last name นามสกุลครับ นามสกุล nationality สัญชาติครับ เชื้อชาติสัญชาตินะครับ nickname nickname นี่ชื่อเล่นนะชื่อเล่น occupation occupation นี่อาชีพครับ อาชีพนะครับ participant ผู้คนเข้าร่วมนะที่มาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยนะครับ reception reception desk คือโต๊ะ reception โต๊ะพนักงานต้อนรับนะครับ reservation จองครับ จองไว้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นโทรมาไว้ก่อนว่าเออฉันจองที่พักนะอะไรแบบนั้นนะครับ reservation เป็นการจองนะครับ spelling การสะกดนะครับ การสะกดตัวนะครับ telephone number อันนี้เบอร์โทรศัพท์ครับ มีคำนามหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็นกริยานะครับ check into นะครับ ตรวจสอบ fill in fill in fill in ก็คือกรอกนะครับ เติมลงไปนั่นเองนะครับ greet นะครับ greet ก็คือทักทายครับ ทักทาย introduce แปลว่าแนะนำครับ แนะนำนะครับ pay pay ก็จ่ายครับ pay for จ่ายสำหรับอะไร pay for my food pay for the room จ่ายค่าห้องอะไรแบบนั้นนะครับ spell สะกดตัวครับ stay in นะ stay แปลว่าอาศัยอยู่ แต่ stay in ก็เอ่อให้อยู่ในยกอย่างเช่นอยู่ในแถว stay in line สมมุตินะครับนะมาดู เอ่อ expression นะครับ conversation opener เป็นการเริ่มต้นการพูดคุยนะครับ Excuse me ขอโทษนะ How about you แล้วคุณล่ะ เป็นการถามย้อนนะครับ เป็นการถามย้อน How are you สบายดีหรือเปล่า How are you doing นะความหมายเดียวกันเลยครับ แต่เท่กว่าเก๋กว่านะครับ How are you doing สบายดีหรือเปล่านะครับ It's good to see you ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณนะครับ Good to see you นี่เริ่มต้นการพูดคุยนะครับ Saying goodbye ก็คือการกล่าวคำอำลานะครับ Bye bye นั่นแหละนะครับ Good night ราตรีสวัสดิ์ See you tomorrow พรุ่งนี้เจอกันนะนะครับ Take care ดูแลตัวเองด้วยนะครับลาก่อนนะครับ อันนี้ใช้ในการกล่าวคำอำลานะครับ Introduction ก็คือการแนะนำครับ การแนะนำ I like to introduce you to แล้วก็ตามด้วยชื่อคนนะครับ ฉันขอแนะนำคุณให้รู้จักกับจุดๆ บอกไปว่าให้รู้จักกับใคร ก็ชี้ไปนะครับ Let me introduce you to มาให้ฉันแนะนำคุณให้รู้จักกับ แล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่เราจะแนะนำ My name is แล้วตามด้วยชื่อเรานะครับ My name is ฉันชื่อ My nickname is ฉันชื่อเล่นว่าอะไรก็บอกเข้าไปนะครับ Nice to meet you ดีใจที่ได้พบคุณนะ Nice to meet you too ดีใจที่ได้พบคุณด้วยเหมือนกันนะครับนั่นนี่เป็นการทักทายแนะนำครับ อีกอันนึงเป็น giving personal information ก็คือการให้ข้อมูลส่วนตัว ให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น How do you spell your name เอ้ยคุณสะกดชื่อคุณได้ยังไงเหรอ ก็ขอให้สะกดชื่อให้ดูนั่นเองนะครับ I'm from แล้วตามด้วยสถานที่ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเราก็บอกว่า I'm from Thailand ถ้าไปเจอกันที่ประเทศอื่นนะครับ I'm from สระบุรี ถ้าเจอกันที่อื่นที่ไม่ใช่สระบุรีนะครับ I was born in แล้วตามด้วยชื่อสถานที่นะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าเราเกิดที่ไหน I was born in ฉันเกิดที่จุดๆนะครับ I was raised in ฉันถูกเลี้ยงที่นะก็คือเกิดนั่นแหละนะครับ เกิดที่ไหนก็ว่าไปนะครับ Expression thank การขอบคุณครับ Thank you so much แปลว่าขอบคุณมากๆ You're welcome ด้วยความยินดี เขาขอบคุณมาแล้วก็ต้องตอบรับนะ Apologizing ก็คือการขอโทษครับ I'm so sorry อุ้ยฉันเสียใจจังเลยก็คือเป็นการขอโทษนั่นเอง That's alright ไม่เป็นไรนะนะครับ Ask for direction เป็นการถามทางหรือถามข้อมูลครับ information นะครับ Where are you from คุณมาจากไหนเหรอ What uh, where can I find out about สมมุติว่า the supermarket ฉันจะหาวิธีไป supermarket ได้ยังไง ถามทางเขา Where is supermarket สมมุตินะครับ supermarket อยู่ที่ไหนเหรอ อันนี้เป็นการถามทิศทางนั่นเองนะครับ Offering ก็คือการเสนอให้ครับ Can I help you มีอะไรให้ช่วยไหมนะครับเป็นการ offer ไปนะครับ เป็นการเสนอตัวเพื่อให้ความช่วยเหลือครับ Have a nice day นะครับ อันนี้เป็นเป็นการพูดจานะครับอขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ มาอาศัยอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขนะครับ Here you are นี่ไงล่ะนะนี่ไงก็คือสมมติว่าส่งบางอย่างให้หรือเขียนบางอย่างให้นั่นเองนะครับ มี idiom อยู่ สอง ตัวคือ on business on business แปลว่ามาทำธุระ ยกตัวอย่างเช่น I'm here on business ฉันมาที่นี่เพื่อทำธุระ ถ้ามาที่นี่เพื่อเที่ยวพักผ่อนก็ I'm here on vacation on vacation หรือ on business นะ on vacation ก็หยุดพักผ่อน on business ก็มาทำธุระนะครับ นี่คือศัพท์ใหม่ของม สอง Unit ที่ หนึ่ง ครับ